มีหลายคนถามเข้ามาว่าวันหยุดไปไหน ผมจะบอกหื้อก็ได้ ไปนอนครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ วันหยุดของใครหลายๆ คนนั่น ก็อาจจะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างต่างกั๋นไป แต่สำหรับผมนั่น ก๋านได้นอนตื่นสายคือสิ่งสำคัญในวันหยุด <laughs> ความสุขของแต่ละคนบ่เหมือนกั๋นเนาะครับ แต่ก่อนผมก็เป๋นคนชอบแอ่วคนนึ่งเหมือนกั๋นแหละครับ วันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อใดบ่เกยอยู่บ้านพักหรอก แต่เดี๋ยวนี้น่ะเหรอ แค่ได้นอนตื่นสาย ลุกมากิ๋นข้าวงายแล้วก็กลับไปนอนต่อ แค่นี้ก็ปอแล้วครับ เอาละ ผมจะปามาผ่อกิจกรรมในวันหยุดวันนี้ของผม ก็คงบ่ต้องถามเนาะว่าทั้งวันผมไปทำหยังมา เป๋นหยังถึงได้มาถางหญ้าต๋อนค่ำ ต๋อนแรกก็ว่าจะบ่ถางแล้วครับ แต่ว่ามันอดบ่ได้ ก็ย้อนว่าหญ้ามันฮกนี่แหละครับ นอกจากจะดูแล้วบ่งามต๋า ผลตี้ต๋ามมาก็คือยังเป๋นตี้อยู่ของยุง ถางไปสักพักก็เกิดเรื่องยุ่งแล้วครับ มีดโดนท่อประปาแตก ก็เลยได้เปลี่ยนบทจากคนสวนมาเป๋นช่างประปา เอาละ เรื่องถางหญ้าเฮาเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถางไปโดนต่อแหมจะเป๋นเรื่องใหญ่ <laughs> ต่อไปก็จะพาทุกคนมาผ่อมาดู วันนี้จะขอเสนอเมนูต้มไก่เป๋นอาหารแลง อันดับแรกก็ต้องเอาไก่มาสับ ต๋ามด้วยจับต้นหอมขึ้นมาหั่น ตี้หั่นต้นน้อยๆ นั่นเพราะเป๋นต้นหอมออร์แกนิก เก็บมาจากสวนข้างบ้านพักเฮานี่แหละครับ ส่วนหัวข่าก็หั่นๆ สับๆ หื้อเป๋นแว่นเป๋นชิ้น วันนี้ไปขุดมาได้ข่าอ่อนพอดี ต่อไปนี้ก็จะบุบทุบจะไคร้ ใส่ลงไปสักต้นสองต้นพอดับคาว ผักทั้งหมดตี้เฮาเอามาใส่ในวันนี้ ก็หาได้ตี้ต๋ามรอบๆ บ้านพักของเฮา ระหว่างตี้เฮาเตรียมผักก็ต้มน้ำเอาไว้รอ อ๋อ ลืมบอกไป วันนี้ผมจะขอเป๋นป้อครัวหลัก ต้มน้ำเริ่มเดือดสักพักก็ใส่สมุนไพรลงไป มีข่า ตะไคร้ และพริกแห้งหอมแดงต๋ำ สูตรนี้ผมทำกิ๋นประจ๋ำ รับรองว่าลำแน่นอนครับ หลังจากใส่เครื่องสมุนไพรลงไป พอน้ำเดือด นำไก่ตี้เฮาสับไว้ใส่ลงไป ขอย้ำนะครับว่าต้องใส่ต๋อนตี้น้ำฮ้อน ถ้าบ่อั้นไก่ของเฮามันจะคาว สำหรับวันนี้ตี้เอามาต้มก็ได้ไก่แม่สาวบริสุทธิ์ สอบถามมาแล้วว่ายังบ่เกยมีลูกมีครอบครัว ฤกษ์สังหารดีต๋อนวันเสาร์ 9 โมง 9 นาที <laughs> นั่นหันก่อ ผมอู้เล่นไปจ๋นลืมบอกเครื่องปรุงแล้ว สำหรับเครื่องปรุงเฮาก็มีเกลือ ชูรส รสดี และน้ำป๋า สูตรของผมตี้เพิ่มขึ้นมาก็คือน้ำป๋าร้า ก็ยังว่าของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หมดแล้วครับ เครื่องปรุงมีเต้านี้ ป่อยหื้อเดือดสักพักเติมผักลงไปเพิ่มความส้ม วันนี้ผมจะใส่ใบชะมวง หรือใผจะใส่ยอดส้มป่อยก็ได้นะครับ แต่ผมหาบ่ได้เลยใส่ใบนี้แตน ขั้นต๋อนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมเพิ่มความหอมลงไป จริงๆ แล้วสูตรนี้ผมจะใส่ใบกะเพราตวยครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความเผ็ดร้อน เสร็จแล้วครับ ต้มไก่สูตรบ่ลับฉบับครูบอลละอ่อนเจียงฮาย ลำดับต่อไปก็จะปามาต๋ำน้ำพริกหอม เอาไว้กิ๋นกับต้มไก่ของเฮาวันนี้ เริ่มต้นตี้ใส่พริกป่นลงไป ต๋ามด้วยหอมแดงตี้แกะแล้ว ต๋ำจ๋นกว่าหอมจะแหลวละเอียด ส่วนจะใส่หอมนักหอมน้อยก็อยู่ตี้คนมัก น้ำพริกนี่กิ๋นกับข้าวฮ้อนๆ ก็ฟินแล้วครับ ผมขอบอกเลย จากนั้นบีบมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มความส้มเล็กน้อย แล้วแต่มักละครับ ใผชอบส้มก็ใส่หลาย ผงชูรสหรือผงนัวอย่าได้ขาด ตามต่อลงไปติดๆ ด้วยน้ำป๋า อย่าใส่นักนะครับ เดี๋ยวมันจะเก็ม ปิดท้ายด้วยน้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็เอาน้ำต้มไก่ตี้เฮาต้มไว้ใส่ลงไป เพื่อหื้อมีน้ำเล็กน้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้มไก่กับน้ำพริกหอม ใผบ่เกยกิ๋นก็ลองไปทำดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกก๋านติดตาม จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋กดไลก์กดแชร์หื้อหน่อยนะครับ